ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับ พาพี่พาน้องมากินตำปูม้าพี่น้อง
อุ๊ย มีไข่
ตัวใหญ่ๆ แล้วครับ เบิ่ง แบบฉ่ำๆ ตำสดๆ พี่น้อง ตำใส่เส้นข้าวปุ้นครับ แล้วก็เอาแคบหมูมาแกล้ม มีผักกันจองครับ ผักกับผักแกล้มหอม เบิ่ง
ไข่
ผมกำลังเป็นดอกเลยกันจอง ไข่มันบ่ระเบ้อ ไข่ ระเบ้อจองตัวนั้นมันบ่
แม่น
ป่ะ เว้าหลายยายห่างพี่น้อง แซ่บๆ มื้อนี้ แต่ว่าหอมแฮง หอมน้ำนัว แม่นบ่ระเบ้อ ใส่ทั้งเส้นข้าวปุ้นก่อนมื้อนี้ แซ่บ กรอบทะลุจอ ระเบ้อเราถึงกินบ่เป็น เราต้องกัดดูดกินเนื้อให้เบิด มึง เนื้อปูฉ่ำๆ เลยครับ คือสิหวานจ่วยๆ เพิ่นว่า ลองเบิ่งครับ เบ้อเผ็ดปะ
ก็เริ่มนะ ก็เริ่มเผ็ดแล้ว พ่อดำล่ะ
พอดีพ่อดำว่า ถ้าเบ้อเผ็ด ระเบ้อกับแกมแคบหมูครับ แคบหมูของเฮา
เบิดแล้ว ปูม้า
ลองเบิ่ง อ่อนแรง เคยกินตั้งแต่อันสุกครับ มื้อนี้ลองซิมเบิ่งกระจองดิบ
ผักกาดก็มี
นั่น ที่แรกย่านเพิ่นขมครับ บ่ขม
เนี่ย ตอนนี้ก็แซ่บ
อร่อย
โอ้โห
แซ่บไหมแคบหมูฮะ ทอดใหม่ๆ หอมๆ นะ
กัดทีเดียวน้ำออกปูด
ทำปลาแดกนัวแฮงไหม สดๆ เลย ระเบ้อกินเป็นอยู่บ่ เป็นอยู่
ก็เลยเป็นนะ
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าผักกะหล่ำ ผักกาดจองใส่กับข้าวปุ้นคำใหญ่ๆ
โอ้ สวง สวง
ใส่ไว้จักหน่อย ให้มันนัวเข้า เอาใส่ เพื่อตัวนี้รวมนัวแล้ว ถ้าเฮ็ดนี่มันสินุ่มนะครับ เอาเบิดจังซี่เบิ่งเด้อ แคบหมูเข้าไป เอาเลย เผ็ดบ่เด้นี่
แม่น
อดเอา บอกอยู่ว่าให้กินแคบหมู แคบหมูว่ะ ให้บ่เด้อ เอ้า ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เห็นบ่ มันสินัวอีกแบบหนึ่งครับ ขาใหญ่ๆ กินนำของพ่อดำก็ได้ บ่ต้องไปใส่อีกก็ได้ เดี๋ยวระเบิดสิกินบ่เบิด <laughs> จำนำแล้วครับ กระดูกมันเพิ่นทุบมาให้เรียบร้อยแล้ว กัดนิดหน่อย เนื้อแบบหวานฉ่ำเลย เป็นที่เฮาแหละพี่น้อง ระเบ้อเผ็ด <laughs> นี่ แซ่บแล้วตอนนี้ เบิ่ง จามเข้าไปผัก เนื้อฉ่ำๆมา พ่อดำได้ที่หนึ่งครับมื้อนี้ แคบหมูว่ะ เผ็ดแฮง
แล้ว
แม่นกตำเผ็ดเนาะ เห็นบ่ ตอนแซ่บได้อพ่อดำว่า เผ็ดๆ ส้มๆ ครับ ถ้ามันบ่เผ็ด บางเทื่อเอ็ดให้กับปูข้าว ข้าวเดียวเบิด ผัดข้าวปุ้นมัน เห็นข้าวปุ้นแล้วพี่น้อง อยู่กับแคบหมู ตอนใหญ่ๆ ครับ สู้ สู้ไว้ สู้กันเนาะ ยุบใส่แคบหมูเลยครับ แซ่บ สุดท้ายท้ายสุด มา เต็มปากเต็มคำ
เจ้าเลยเด้อเผ็ด
ข้าวแบบกิน ถูกัน นี่ พ่อดำแช่ไว้นี่ ดึงเลย บ่ดึงดิ
ดึง พ่อดำแช่ไว้
งาม
อื้อหือ ใส่น้ำมันก็ยังกรอบอยู่
กรอบ แล้วก็นัว น้ำนัวมันเข้าเด้
ทนทานไง
เอาพูดตอนเฮา เหลือตอนพริกบัดนี้เบ้อเอ้ย ลองเบิ่งครับ แซ่บ ตำสีเผ็ดๆ เอาเบอร์ให้จักโลกมือ
20,000
น้อยๆ ครับ บ่แซ่บบ่
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ แต่ว่าเผ็ด เอ้า ผิดพลาดประการใดครับ ต้องขอโทษขออภัยไว้ก่อน สำหรับมื้อนี้ครับ แซ่บแฮง ตำปูม้า แกมแคบหมู พี่น้องท่านใดสนใจครับ แคบหมูเฮาสามารถสั่งจองเข้ามาได้ ทอดใหม่ๆ หอมๆ เลยครับ ใต้คอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใด สมความมุ่งมาดปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ